สวัสดีค่ะ พบกับช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยนะคะ วันนี้เราพาทุกท่านมาชมนะคะ บ้านเดี่ยว ชั้นเดียวนะคะ ปลูกสไตล์ลอฟ บนพื้นที่นะคะโฉนดครุฑแดงเนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ตัวบ้านเนี่ยจะปลูกสร้างอยู่ประมาณหนึ่งร้อยตารางวา นี่นะคะ ปลูกสร้างไว้ประมาณ อ่ะหนึ่งร้อยตารางวานะคะ ตัวบ้าน แล้วก็จะมีพื้นที่ว่างๆนะคะ ด้านข้างตรงนี้ อีกสองร้อยตารางวา แล้วก็มีบ่อนะคะ บ่อน้ำสำหรับไว้ใช้ในพื้นที่อยู่ด้านหลังตัวบ้านอีกประมาณหนึ่งร้อยตารางวานะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นถนนสาธารณะนะคะ ถนนคอนกรีต ติดกับแนวตัวพื้นที่เลย รูปแปลงจะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ นี่นะคะ เริ่มจากเสาไฟนะคะ ตามทางเข้าไป จนถึงชิดตัวบ้านนะคะ แล้วก็อ้อมไปด้านหลัง เดี๋ยวเราจะมีภาพมุมสูงให้ชมนะคะ อันนี้เราให้เห็น ตัวด้านนอกตัวบ้านนะคะก่อน นี่เป็นบ้านปูนชั้นเดียวนะคะ ปลูกสไตล์ลอฟ อยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายกนะคะ แล้วก็มองเห็นวิวเขาด้วยนะคะ เดี๋ยวเราแพนให้เห็นวิวเขา นี่นะคะ วิวเขา มีเพื่อนบ้านนะคะ ไม่เปลี่ยว ไฟฟ้าประปาถึงครบนะคะ สัญญาณอินเทอร์เน็ตมี ตรงนี้มีเพื่อนบ้านนะคะ นี่มีเพื่อนบ้านนะคะ ในซอยก็มีเพื่อนบ้านอยู่สองสามหลังนะคะ แล้วก็รอบข้าง รอบข้างด้านนี้นะคะ ก็มีเพื่อนบ้านตลอดแนวเส้นทาง เดินทางสะดวกค่ะ ตรงนี้ แล้วก็ทำเลดีไม่เปลี่ยวนะคะ เป็นชุมชน เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ พร้อมบ้าน ตัวบ้านจะมีสามห้องนอน สองห้องน้ำ หนึ่งห้องครัวนะคะ แล้วก็หนึ่งห้องโถง หรือว่าหนึ่งห้องรับแขก เดี๋ยวเราพาไปดูรายละเอียดของด้านในตัวบ้านนะคะ นี่นะคะ พื้นที่นะคะ พื้นที่ด้านหน้า เดี๋ยวเราซูมระยะไกลนะคะ พื้นที่ด้านหน้าจะอยู่นี่นะคะ ตรงแนวเสาไฟเลย แล้วก็ยาวนะคะ ยาวไปจนถึง อ่าต้นไม้ไปนิดนึงนะคะ ตรงกอหญ้า ก็หน้ากว้างจะประมาณสี่สิบเมตรนะคะ นี่นะคะ ตัวบ้าน เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน เดี๋ยวเราก็เดินเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันนะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงถนนเนี่ยที่มองเห็น จะอยู่ภายในพื้นที่นะคะ ในพื้นที่หนึ่งไร่ นี่นะคะ ก็คือเจ้าของได้มีการถมทำทางเข้าไว้นะคะ ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาเข้ามาตามถนนนะคะ ที่เข้าหาตัวบ้าน แล้วเดี๋ยวเราไปชมพื้นที่รอบๆตัวบ้านแล้วก็ในตัวบ้านกัน ตอนนี้เจ้าของไม่ได้อยู่ประจำที่นี่แล้วนะคะ ก็คือกลับไปทำงานที่กรุงเทพแล้วนะคะ ไม่ได้อยู่ที่นี่ ก็จะมาเป็นเดือนละครั้งหรือว่าอาทิตย์เว้นอาทิตย์นะคะ ตอนนี้เราก็หยุดอยู่ด้านหน้าตัวบ้านนะคะ ลักษณะของตัวบ้านเนี่ยก็คือจะมีการถมขึ้นมานะคะ ถมในส่วนของพื้นที่ที่ปลูกบ้านเนี่ย ถมไว้ประมาณหนึ่งร้อยตารางวานะคะ แล้วก็ปลูกเป็นบ้านยกสูงขึ้นมานะคะ นี่นะคะ เป็นตัวบ้าน แล้วตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่ว่างนะคะ ที่ยังไม่ได้มีการถมหรือว่ายังไม่ได้มีการทำอะไรใดๆเนี่ย ก็ประมาณสองร้อยตารางวานะคะ สองร้อยตารางวาเนี่ยรวมถึงตัวถนนที่เข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็วิวเขานะคะ มีเพื่อนบ้านไฟฟ้าประปามีครบเลย ถนนเข้ามาก็เป็นถนนคอนกรีตนะคะ ห่างจากถนนลาดยางเนี่ยก็สองร้อยเมตรเท่านั้นเอง พื้นที่ว่างเนี่ยยังทำประโยชน์อย่างอื่นได้อีกนะคะ จะมาถมทำสวนนะคะ ทำสวนปลูกต้นไม้ ได้เลย พื้นที่สองร้อยตารางวานะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกัน รูปแปลงก็เป็นสี่เหลี่ยมนะคะ สี่เหลี่ยมผืนผ้าอย่างที่แจ้ง อันนี้เราก็เดินเข้ามาด้านในตัวบ้านนะคะ ก็อาจจะเห็นว่ามีต้นไม้ขึ้นรกหน่อยเพราะว่าเจ้าของไม่ได้อยู่ประจำนะคะ ไม่ได้มาประจำ นี่นะคะ ตัวบ้านยังอยู่ในสภาพดีนะคะ ก็คืออาจจะมาปรับปรุงแต่ต่อเติมเพิ่มนะคะ ก็เข้าอยู่ได้เลยนะคะ ข้างด้านในเนี่ยจะมีสามห้องนอน อ่า สามห้องนอนนะคะ หนึ่งห้องโถง แล้วก็สามห้องน้ำนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน ตอนนี้เราอยู่ด้านนอกตัวบ้านนะคะ ก็มีการยกพื้นขึ้น แล้วก็มีทำเป็นบันไดนะคะ ขึ้นมา เดี๋ยวเราเดินดูนั่นรอบๆนะคะ นี่นะคะ พื้นที่ด้านข้างนะคะ ด้านข้างของตัวบ้านเนี่ยก็จะติดกับนาเพื่อนบ้านนะคะ อ่า หลักเขตเนี่ยจะลงไปอยู่ข้างล่างอีกหน่อยหนึ่งนะคะ ออกไปประมาณสัก เมตรถึงเมตรห้าสิบนะคะ นี่นะคะ แล้วก็อาจจะดูรกนิดนึง อันนี้เป็นด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นนา ของพื้นที่ของเพื่อนบ้านที่ติดกัน อ่า นี่นะคะ หลักเขต มีหลักเขตชัดเจนนะคะ อันนี้เราก็ดูด้านนอกก่อนนะคะ เดี๋ยวเราพาไปดูด้านในกัน นี่นะคะ ด้านหน้าก็จะมองเห็นวิวเขานะคะ วิวดี บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะ ตรงที่รถจอดเนี่ยเป็นถนนสาธารณะนะคะ เป็นถนนคอนกรีต ที่เราขับเข้ามา มีไฟฟ้ามีประปาครบเลยนะคะ พื้นที่ด้านข้างก็เดินได้รอบเลยนะคะ ด้านหลังจะมีบ่อน้ำ บ่อน้ำหนึ่งลูกนะคะ ไม่ได้ลึกมากนะคะ ก็ลึกประมาณสามเมตรนะคะ เนื้อที่ก็ประมาณหนึ่งร้อยตารางวา ก็คือมีการขุดเอาดินขึ้นมาถมนะคะ นี่นะคะ บ่อน้ำแนวเขตนะคะ ก็จะอยู่ตรงต้นมะม่วงนะคะ แล้วก็มีหลักเขตอยู่ทางด้านนู้นนะคะ ตรงมุมเดี๋ยวเราซูมให้ดูนะคะ ตรงด้านมุมนะคะ มุมตรงนู้นกล้องอาจจะไม่โฟกัสอ่านะคะ จะเห็นเป็นเสาขึ้นมานะคะ แล้วก็ มาถึงต้นมะพร้าว ตรงนี้ก็ถ้าเกิดตัดต้นไม้ตัดอะไรออกนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ถ้าตัดต้นไม้ออกตัดหญ้าออกเนี่ยก็เดินได้นะคะ เพราะตัวบ่อจะอยู่ทางด้านลงไปทางด้านโน้น ตรงนี้ก็สามารถเดินได้ รอบบ่อก็เดินได้ทั้งรอบเลย นี่นะคะ เราแผ่นกล้องกลับไปให้ดูอีกครั้งหนึ่ง ตรงนี้ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระนะคะ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ห่างจากตัวเมืองนครนายกนะคะ ห่างจากตลาดนครนายกเข้ามานี่ก็ประมาณเจ็ดกิโลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในตัวบ้านกันค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในตัวบ้านกันนะคะ ว่าด้านในจะเป็นลักษณะไหนแล้วก็มีห้องอะไรบ้างนะคะ ไปดูรายละเอียดต่างๆกัน ประตู เป็นประตูกระจกนะคะ บานใหญ่ ประตูกระจก เป็นแบบผลักนะคะ คือผลักเข้าผลักออก อันนี้เข้ามาด้านในก็จะเป็นห้องโถง นี่นะคะ ห้องโถงยาวๆ พื้นปูกระเบื้องนะคะ ตีฝ้าไว้เรียบร้อย มีหน้าต่าง นะคะ เข้ามาก็จะเป็นห้องโถง นี่ด้านหน้าก็เป็นกระจกบานใหญ่นะคะ ให้เห็นวิวภายด้านนอกนะคะ บริเวณด้านนอกตัวบ้าน ตัวบ้านนี่พร้อมอยู่เลยนะคะ ด้านในเนี่ยพร้อมอยู่ได้เลย ไม่ต้อง มาปรับปรุงอะไรมากนะคะ อาจจะมาทาสีใหม่นะคะ ซ่อมแซมบางส่วนที่เสียหาย ก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย ทางมุมนี้นะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำ แล้วก็จะมีอีกหนึ่งห้องนะคะ ซึ่งสามารถทำเป็นห้องนอนหรือเป็นห้องเก็บของ เป็นห้องดูทีวีอะไรก็ได้นะคะ แต่ตอนนี้เจ้าของทำเป็นห้องเก็บของไว้ เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ แล้วก็เป็นห้องน้ำ ห้องน้ำนะคะ ก็มีชักโครก ปูกระเบื้องนะคะ มีอ่างล้างหน้า มีแยกโซนเปียกโซนแห้งนะคะ ห้องน้ำก็กว้างขวางนะคะ ไม่ได้แคบมาก ก็กำลังดีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำด้านนอกนะคะ อันประตูนะคะ ทะลุไปด้านหลังตัวบ้าน มุมนี้นะคะ ก็เป็นมุมอเนกประสงค์ แต่เจ้าของก็คือใช้เป็นมุมทำครัว ถ้าท่านใดมา มานะคะ สามารถที่จะมาซื้อแล้วนะคะ เนี่ยสามารถที่จะมาต่อเติมทำครัวด้านหลังได้เลยนะคะ เพราะว่าพื้นที่ด้านหลังยังมีเหลืออีกเยอะๆเลย สามารถมาต่อเป็นครัวไทยด้านหลังได้เลย นี่นะคะ มุมด้านหลัง ที่เราเห็นบ่อนะคะ จากเมื่อต้นคลิปที่เราถ่ายว่ามีบ่อน้ำนี่นะคะ ตรงนี้ มาทำสวนเล็กๆด้านหลังนะคะ สวนครัว แล้วก็มาทำเป็นมุมทำครัวก็ได้ด้านหลัง มาต่อหลังคาเพิ่มแล้วก็ทำครัวด้านหลังได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรากลับไปดูด้านในเหมือนเดิม แล้วก็จะมีเนี่ยเป็นสองห้องนอนนะคะ ปีกซ้ายปีกขวา ห้องนอน ภายในห้องนอนเนี่ยมีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลยนะคะ ขนาดห้องเท่ากัน เดี๋ยวเราพาเข้ามาดู ห้องด้านขวาก่อนนะคะ ก็ติดแอร์ไว้ มีเตียงนอน ปูกระเบื้องนะคะ แล้วก็มีประตูที่จะเปิดออกไปทางด้านหลังที่เป็นบ่อได้นะคะ แล้วก็มีหน้าต่าง นะคะ หน้าต่างก็จะเห็นวิวด้านหน้าบ้าน เห็นวิวเขา ที่เป็นส่วนของ ห้องนอนทางด้านขวามือ ห้องน้ำในตัวนะคะ ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็มีชักโครกฝักบัว แยกส่วนเปียกส่วนแห้งนะคะ มีเคาน์เตอร์ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนทางด้านซ้ายมือนะคะ ขนาดห้องนอนก็คือเท่ากันนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนอนนะคะ คือปัจจุบันเนี่ยเจ้าของไม่ได้อยู่ประจำนะคะ ไม่ได้อยู่อาศัยแล้ว ก็จะมาพักผ่อนช่วงเสาร์อาทิตย์ อาทิตย์เว้นอาทิตย์ อย่างนี้นะคะ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ก็มีห้องน้ำในตัวทั้งสองห้องเลย มีชักโครก มีฝักบัว มีเคาน์เตอร์นะคะ พื้นปูกระเบื้อง เป็นพื้นต่างระดับแยกเปียกโซนเปียกโซนแห้ง ก็ประตูก็จะเปิดทะลุไปด้านหลังได้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าต่างเห็นวิวทางด้านหลัง ทางด้านหลังนะคะ เป็นหน้าต่างอลูมิเนียมกระจกนะคะ ติดมุ้งลวด แต่ไม่มีเหล็กดัดนะคะ ห้องนอนก็ติดแอร์ไว้ เหมาะสำหรับจะมาทำบ้านพักผ่อน บ้านอยู่อาศัยนะคะ ประจำ หรือใครจะมาปรับทำเป็นบ้านพักตากอากาศให้เช่า หรือทำบ้านพูลวิลล่าตรงนี้ก็ทำเลดีนะคะ เหมาะมาก ไม่ไกลตัวเมือง ไม่ไกลแหล่งท่องเที่ยว เดินทางไปเขื่อนขุนด่าน เดินทางไปน้ำตกนะคะ ก็ใช้ระยะทางก็ประมาณแค่ สิบห้า กิโลเท่านั้นเอง ใกล้โรงเรียนนายร้อยจปรนะคะ ใกล้ตัวเมืองแมคโครโลตัส สะดวกมากๆค่ะ ตรงนี้วิวดีบรรยากาศดีนะคะ ก็คือถ้าท่านใดสนใจเนี่ยสามารถนัดชมบ้านได้ทุกวัน ตามเบอร์ที่ให้ไว้นะคะ หรือต้องการขอรายละเอียดเพิ่มเติมสามารถ ทักแชทนะคะ หรือว่าแอดไลน์นะคะ เบอร์โทรเนี่ยเป็นไลน์ด้วยนะคะ ศูนย์หกห้าหกแปดหนึ่งสี่หกห้าสี่ ก็คือสามารถบันทึกแล้วก็เป็นไลน์ได้ด้วยนะคะ ก็ทักมาสอบถามข้อมูลกันได้ หากอยากชมพื้นที่จริงนะคะ ก็นัดได้ทุกวันนะคะ ทำเลดีค่ะ จะมาปรับเป็นบ้านอยู่อาศัย เป็นทำธุรกิจนะคะ บ้านพักบ้านพูลวิลล่าให้เช่านะคะ ได้เลย หรือต้องการซื้อเก็บไว้นะคะ ไว้เป็นบ้านสวนมาพักผ่อนเสาร์อาทิตย์หรือว่าหลังเกษียณ ตรงนี้ก็เหมาะมากๆนะคะ ตัวบ้านพร้อมอยู่ ไม่ต้องปรับปรุงอะไรมากเลยนะคะ อาจจะมาทาสีใหม่ ต่อเติมเพิ่มนิดหน่อยนะคะ ก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย ตรงนี้นะคะ เอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดครุฑแดง เนื้อที่หนึ่งไร่นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก เจ้าของนะคะ ต้องการขายในราคา สามล้านห้าแสนบาทนะคะ ราคานี้เจ้าของออกค่าโอนค่าภาษีให้ทั้งหมดนะคะ นะคะวิวดีๆนะคะ หน้าบ้านมองเห็นวิวเขาสวยงามมากเลย แล้วก็ ก็คือหน้าบ้านเนี่ยหันไปทางทิศตะวันออกนะคะ ส่วนทางด้านนี้จะเป็นทิศเหนือนะคะ เนี่ยมาทำตอนเช้าๆนะคะมา นั่งจิบกาแฟมองเห็นวิวเขาบรรยากาศดีๆ แล้วก็มีหมอกขึ้นนะคะ ตรงนี้ แล้วหน้าหนาวก็อากาศดีมาก ไม่เปี่ยวด้วยนะคะ มีเพื่อนบ้าน นะคะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถนัดชมที่ดินได้ทุกวัน ตามเบอร์ที่ให้ไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องที่ดินและอสังหา by ฟ้ามุ่ยด้วยนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมภาพมุมสูงกันนะคะ ขอบคุณค่ะ